สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆ ช่วงนี้ก็เกิดโรคระบาดที่เราทราบกันดีว่าเป็นโรคโควิด-19 นะคะ คุณครูก็เลยอยากจะมาชวนเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่มาประดิษฐ์สายคล้องแมสกันนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ไว้ใช้แขวนแมสเพื่อไม่ให้แมสหล่นหาย และช่วยป้องกันไม่ให้เด็กๆวางแมสไว้ที่พื้น จะได้ไม่สกปรกนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์วิธีการประดิษฐ์สายคล้องแมสกันเลยนะคะ อุปกรณ์ ลูกปัด เชือกร้อย ตะขอ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆใส่ตะขอและผูกเชือก ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ การผูกเชือกแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ สามารถกะระยะความยาวและความสั้นได้เลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆต้องร้อยลูกปัดใส่ในเชือก สามารถเลือกสีและลายตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ เมื่อร้อยจนหมดแล้ว สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยเด็กๆใส่ห่วงและผูกเชือกตามคลิปวิดีโออีกครั้งนะคะ ส่วนขั้นตอนการใส่ห่วงทั้งสองข้าง คุณพ่อคุณแม่สามารถผูกเชือกไว้ก่อนได้และใส่ห่วงทีหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ เย้ เราได้สายคล้องแมสที่เราทำด้วยตัวเองแล้ว เด็กๆอย่าลืมใส่มาโรงเรียนให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ